เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆเกม Bleach เทพมรณะด้วยนะครับ หรือว่า Bleach Eternal Soul นั่นเองนะทุกคน วันนี้ครับผม GHOST MAN ครับก็จะมาทดลองให้ทุกคนดูนะครับเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยครับนั่นก็คือช่องอาวุธวิญญาณตรงนี้นั่นเองนะทุกคน ซึ่งเราครับจะต้องเอามาอัพความสามารถนะเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของพวกเรานั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นช่องแรกอิจิโกะนะครับช่องที่2นี่เป็นปินขุนนางของเบียคุยะอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าครับมันจะเกิดปัญหาขึ้นครับนั่นก็คือว่า พอบางคนครับอัพอิจิโกะไปแล้วเนี่ยเสียดายหินนะครับแล้วมาเปิดเบียคุยะได้ตอนเลเวล30ครับอยากเอาหินที่อัพอิจิโกะตรงนี้นะฮะมาอัพให้กับเบียคุยะนั่นเองนะครับแล้วมันก็จะมีปุ่ม reset ขึ้นตรงข้างซ้ายข้างล่างนี่นะทุกคน และหลายคนครับก็สงสัยครับว่าถ้าเรากดปุ่ม reset ไปแล้วเนี่ยเราจะได้หินครับหินม่วงๆอันบนขวาตรงนี้นะทุกคนหรือว่าเขาเรียกว่า เดี๋ยวผมขออ่านชื่อกันนะลืมครับอันนี้นะครับแหล่งอาวุธวิญญาณอันนี้นะครับจะได้หินคืนหรือว่าได้เงินคืนเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนสงสัยกันนะครับวันนี้ครับผมก็เลยจะมาทำการทดลองให้ทุกคนได้ดูแล้วว่า มันถ้าเรากด reset ไปเนี่ยเราจะได้หินคืนครบทุกเม็ดหรือเปล่านะและได้เงินคืนครบตามจำนวนหรือเปล่านั่นเองนะทุกคนวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอัพอิจิโกะกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมมีหินอยู่18นะครับแล้วก็มีเงินอยู่ 2.83 ล้านนะครับผมก็ลงข้อมูลไว้ตรงนี้แล้วนะเป็นตรงช่องก่อนนี้นะทุกคนป่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพแล้วเรามากด reset เลยครับว่าเราจะได้หินคืนและเงินคืนครบหรือเปล่างั้นก็กดมั่วๆเลยนะครับตอนนี้18เม็ดนะครับป่ะ กดไปเลยครับทุกคน กดอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ย ผมเห็นว่าผมก็ลังเลเหมือนกันนะไอดีรักผมนะคือว่าผมจะอัพเบียคุยะหรือว่าอัพอิจิโกะดีนะผมแนะนำให้ปั้นซุดสักหนึ่งตัวก่อนก็ดีนะทุกคน เพื่อว่าเราจะได้โหดๆไปเลยหนึ่งตัวครับแต่ถ้าเบียคุยะไข่มียังบ่ได้เปิด4ดาวเนี่ยผมแนะนำให้อัพอิจิโกะก่อนนะฮะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมอัพเสร็จแล้วนะหินม่วงผมเหลือ0เม็ดนะครับเงินผมก็จะลดไปประมาณ ตอนนี้นะครับเหลือ 2.75 นะครับทุกคนนะมันก็จะมีปุ่ม reset ตรงนี้ครับหลายคนอาจจะเบื่ออิจิโกะแล้วนะครับจะเอามาอัพเบียคุยะตอนปลดเลเวล30แบบนี้นะครับ เราก็จะกด reset ครับ นี่ครับมันจะขึ้นมาว่าครับหลัง reset ครับจะคืนแหล่งอาวุธวิญญาณก็คือหินม่วงนะครับที่ใช้อัพเลเวลในช่วงปัจจุบันเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้นะครับช่วงปัจจุบันก็คือว่าตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับตรง SS นี้นะครับนี่ผมผ่านไอ การอัพอาวุธวิญญาณเนี่ยมันจะมี3ระดับครับทุกคนระดับ1ก็คือ S เดียวครับระดับที่2ก็คือระดับกลาง 2S นะครับแล้วก็ระดับที่3ครับอัพตัวละครเป็น UR ครับคือ SSS นั่นเองนะครับ 3S นะครับตอนนี้ผมอยู่ระดับกลางนะครับถ้าเรากด reset เนี่ยเราจะ reset แค่ช่วงปัจจุบันครับก็คือ 2S ตอนผมอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะ reset ที่อัพไป 4-5 ช่องนี้นะครับมันจะไม่ไป reset ในช่วง S1 นะครับก็คือว่าช่วงแรกขั้น1นั่นเองนะครับถ้าขาย U ช่วง3จะขึ้น UR แล้วเนี่ยมันก็จะ reset อยู่แค่หน้านี้เท่านั้นนะครับมันจะไปย้อนมาหน้า 2S แล้วก็ 1S อะไรทำนองนี้นะครับทุกคน งงไหมครับ <laughs> ถ้างงก็ตัวไข่ตัวมันนะครับเนาะ อันนี้นี่หยอกนะครับหยอกก็ย้อนไปดูได้นะครับเนาะโอเคประมาณนี้นะถ้าเรากด reset มันก็จะ reset แค่หน้าช่วงเลเวลปัจจุบันหน้าตรงนี้เท่านั้นนะมันจะไปย้อนไปช่วงหน้าก่อนๆนะฮะ แล้วมันก็จะใช้ยกถึง300ยกเลยนะครับก็ถือว่าแพงเอาเรื่องครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตอนนี้กดยืนยันไปเลยฮะ ปิ้งนะครับ ได้หินคืนครบครับทุกคน18เม็ดนะครับแล้วเงินอีก 72,000 บาทนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเงินคืนจะตรงหรือเปล่าครับสำหรับหินเนี่ยตรงแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันก็จะใช้ไปศูนย์นะครับเนาะ ไอ้เงินครับคืนมา 72,000นะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมขอ ดูเลยดีกว่านะว่าเงินมันเหลือเท่าไหร่นะครับเนาะ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวก็กดนะครับ 82.83 นะครับ เห็นไหมครับเงินคืนเท่ากันเดะเลยครับเพราะฉะนั้นนะถ้าใครจะกด reset เนี่ยกด reset ได้เลยนะทุกคน มันจะไม่เสียทั้งเงินไม่เสียทั้งหินม่วงเลยครับทุกคนมันจะคืนทุกอย่างให้เป๊ะเลยนะครับแต่สิ่งที่พวกคุณจะเสียก็คือนี่ครับยกที่ใช้ในการ reset นั่นเองนะครับ300ยกครับเสียแค่ยกเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นใครจะ กลับไปปั้นเบียคุยะเอาเบียคุยะไปปั้นอิจิโกะก็สามารถทำได้ครับผมว่าเพราะเราเสียอะไรอยู่แล้วครับเราได้หินคืนเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับเงินก็ได้คืนครบทุกบาททุกสตางค์ครับแต่ว่าเราจะเสียแค่ยก300หน่วยก็ไปตัดสินใจกันดีๆนะครับ และก็หลายคนครับอาจจะถามว่าปั้นเบียคุยะหรือว่าปั้นอิจิโกะดีครับพี่ในการขึ้น UR ก่อนนะครับไอผมก็แนะนำเลยครับถ้าใครมีเบียคุยะ4ดาวเนี่ยก็ปั้นเบียคุยะก่อนก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่แรงนะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีเบียคุยะ4ดาวครับก็สามารถไปปั้นอิจิโกะขึ้น UR ก่อนได้ผมแนะนำว่าปั้นตัวใดตัวหนึ่งขึ้น UR ก่อนนะเพราะว่าเราจะได้โซอาวุธตรงนี้มันจะได้ครบครับตัวละครเราจะโหดนั่นเองนะแต่ส่วนตัวผมปั้นอิจิโกะก่อนนะเบียคุยะผมก็มีแล้วแต่ผมบ่ชอบนะผมเป็นตัวอวยอิจิโกะครับโดยเฉพาะอิจิโกะเนี่ยถ้าได้ชุดครับได้ชุด UR นะครับตอนปลดอันนี้นะทุกคนมันเท่มากเลยนะผมบอกเลยนะได้ skin อิจิโกะครับผมเลย <laughs> เป็นตัวอวยผมครับผมเลยแม่งทุ่มอิจิโกะครับตอนนี้ID ลักผมก็ใกล้จะไป UR แล้วนะ และไอหินม่วงอันนี้นะอาวุธวิญญาณนี้นะครับหาจากไหนนะหาได้จากหนึ่งเลยนะครับ PVP ครับทุกคนมันจะแจกครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าลืมมา PVP ครับ5รอบต่อวันก็จะได้1เม็ดแล้วนะครับและอันที่2นะครับสามารถหาได้จากตรงนี้นะทุกคนท้าทายนี่นะครับแล้วก็ท้าทายขีดจำกัดครับการไต่หอนั่นเองนะทุกคนมันก็จะมีหินให้เราทุกชั้นแล้วชั้นละเม็ดนะครับก็พยายามเคลียร์ไปเรื่อยๆครับก็จะได้หินชั้นละเม็ดชั้นละเม็ดมาอัพตัวละครเรานั่นเองนะฮะทุกคน ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน ไว้ผมมีทิปดีๆหรือว่ามีตัวละครไหนเด็ดๆครับจะมารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยก็สามารถกด Subscribe กดติดตามกันไว้ได้นะครับสำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อกำลังใจให้ได้นะครับไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละสวัสดีครับพี่น้อง